ขอโทษครับ
เดี๋ยวนะ นี่มันกระเป๋าตังค์ผมนี่ คุณขโมยกระเป๋าตังค์ผมเหรอ
ไม่ใช่นะครับผมเก็บได้
งั้นก็กระเป๋าตังค์ผมคืนมา
แล้วผมจะเชื่อได้ไงว่ามันเป็นของคุณน่ะ
ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็เปิดกระเป๋าตังค์ดูดิมันมีบัตรประชาชนผมอยู่ คราวเนี้ย เชื่อผมหรือยัง
เกาไปดิ
เออไม่ได้อย่างนี้ดิ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณ ในกระเป๋าผมมันมีเงินอยู่10,000ทำไมตอนนี้มันเหลือ100 เดียว
เฮ้ยนี่คุณอย่ามาใส่ร้ายผมแบบนี้นะ
คุณทำไม
แล้วใครจะขโมยเงินแล้วเหลือเงินไว้แบบนั้นคะหรือว่าคุณเป็นพวกต้มตุ๋น
นี่คุณทำไมคุณ
ฉันเห็นค่ะว่าเขาอะขโมยเงินไป ฉันเห็นค่ะว่าเขาอะเอาเงินยัดใส่กระเป๋าตัวเองคนอะไรแต่งตัวก็ดีหน้าตาก็หล่อแต่ดันเป็นขโมย
นี่คุณจะมาโยนความผิดให้ผมแบบนี้ได้ไงคุณมีหลักฐานเหรอ
คุณเอาเงินคืนเขาไปเถอะค่ะ
นี่คุณ กระเป๋าใบนี้เป็นของคุณหรือเปล่า
เฮ้ยนี่มันกระเป๋าฉันนี่ แล้วกระเป๋าฉันไปอยู่ตรงนู้นได้ยังไง
คุณก็ลองถามเขาดูดิ
คุณครับ คุณรู้จักสวนสาธารณะที่มีเครื่องออกกำลังกายไหมครับ
ที่นี่เหรอคะ ไม่มีนะคะ
อ้าวเหรอครับผมไม่ได้หมายถึงที่นี่นะครับ ผมหมายถึงตรงนู้นนะครับ ตรงนู้นตรงนู้นนะครับนู่นนะครับเหมือนผมเคยเห็นว่าตรงนู้นก็มีนะครับ เหมือนผมเห็นเขาทำใหม่สวยมากเลยนะครับ นี่คุณไม่เคยเห็นเลยเหรอครับ
เออพอดีว่าฉันไม่ค่อยมาแถวนี้อะค่ะงั้นคุณลองเดินไปดูสิคะ
อ่าเหรอครับแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ขอโทษครับ
อ่าครับไม่เป็นไรครับ
นี่คุณเป็นพวก18มงกุฎเหรอ ทำเป็นถามทางไอ้เลว
มีมือมีตีนเหมือนกัน แถมยังหนุ่มยังแน่น ไปหางานทำเถอะคุณ อย่ามาเป็นขโมยเลย
ฉันต้องขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดอะ
อ่ะ คุณลองเช็คดูว่าเงินครบไหม
ครบค่ะ ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ